ข้อความจากเขาถึงคุณในค่ำคืนนี้ คนที่เลือกใบที่1ขอกลับไปเคลียร์ปัญหาครอบครัวก่อน ตอนนี้ปัญหาครอบครัวเขาค่อนข้างแน่นนะคะ เขาอาจจะยังไม่สามารถที่จะคุยกับคุณได้อย่างสะดวกปลอดโปร่งนัก ใบที่2 ข้อความจากเขาถึงคุณในค่ำคืนนี้ เหมือนเคยมี passion ต่อกันอะแต่ว่าตอนนี้มัน drop ลง ไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงหมดโปรหรือเปล่านะคะ ใบที่3 ข้อความจากเขาถึงคุณในค่ำคืนนี้ เขาอยากจะบอกคุณว่า ถ้าไม่ให้อภัยและไม่เรียนรู้ แล้วเมื่อไหร่ความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้น ลองคิดดูนะ โอเค ไปแล้ว สวัสดีค่ะ